มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ ลูกค้า Lotto สองสามสี่ วันนี้แอดมินเอาขันน้ำมนต์คำชะโนดมาฝากกันแล้วนะคะ ก็คอลัมน์นิมิตขันน้ำมนต์คำชะโนดในหนังสือคำชะโนดเล่ม ยี่สิบ บาทปกสีเขียวอันนี้เนี่ยสถิติเข้าดีเหลือเกินนะ แอดมินก็เชียร์แล้วเชียร์อีกเชียร์แล้วเชียร์อีกนะคะ ก็ดีใจด้วยนะสำหรับลูกค้าเนี่ยที่ให้แอดมินแนะนำแล้วก็ซื้อตามคำชะโนดนะคะ ก็มีคนเนี่ยถูกหวยกันหลายคนนะคะ ลูกค้าส่งขนมมาให้แอดมินเต็มเลยนะ ก็ไม่เออจริงๆก็ขอบคุณมากๆนะคะ แค่ลูกค้าถูกหวยแอดมินก็ดีใจมากๆแล้วเนาะโอเคสำหรับพี่ๆที่ยังไม่ได้ดูหรือยังไม่ได้ตามเคยตามนะคะ เดี๋ยวแอดมินทำสถิติของนิมิตขันน้ำมนต์คำชะโนดมาให้ดูนะคะ แล้วก็ลองไปตามดูนะคะ ใครสนใจก็สั่งซื้อไปได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอาจารย์ที่เก่าแก่นะคะสำหรับคำชะโนดเนอะของเขาก็จะมีทั้งปฏิทินที่พวกเรารู้จักกันเลยชื่อดังเนอะปฏิทินคำชะโนด สูตรคำชะโนดที่ตอนนี้ร้อนแรงมากๆนะคะ แล้วก็หนังสือคำชะโนดปกสีเขียวอันนี้ด้วยนะคะ ดวงอาจารย์ของเขาปีนี้เนี่ยอาจารย์มาแรงจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสถิติกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปหน้าปกของหนังสือคำชะโนดนะคะ ที่มีนิมิตขันน้ำมนต์นะ ก็เป็นหน้าปกสีเขียวนะคะ เป็นแผ่นพับยาวๆนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันงวด สิบหก สิงหาคม งวดที่ผ่านมาเลยนะคะ งวดนี้หวยออก ห้าแปดสาม กับ สี่สอง เนาะ ก็เข้าวิ่งทั้งสาม เข้าวิ่งทั้งห้านะคะ แล้วก็สองตัว สามแปด นะคะ เข้า สามแปด นะคะเวลาลูกค้าเล่นเนี่ยเอาไปกลับตัวเล่นด้วยนะ เพราะว่าเขาให้เลขมาน้อยชุดนะคะ เวลาเราเล่นเราก็กลับตัวเล่นนิดนึงนะคะ โอเค และในหน้าของเมื่อกี้เป็นนิมิตขันน้ำมนต์คำชะโนดฝั่งซ้ายนะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งขวาซึ่งอยู่ในเล่มเดียวกันนะคะ อันนี้เขาก็จะคัดมาเป็นตัวเน้นๆนะคะ แต่ว่าวันนี้อาจารย์เขาคัดเลขห้ากับเลขสี่ซึ่งเข้าเฉพาะตัววิ่งบนกับวิ่งล่างนะคะ ลูกค้า แต่แอดมินเนี่ยจะชอบดูของฝั่งซ้ายที่มีตัวเลขคู่ชุดเยอะๆมากกว่า เพราะตรงนั้นน่ะเข้าบ่อยกว่าเนาะ โอเคค่ะ แล้วเราก็ย้อนกลับไปดูของงวดหนึ่งสิงหาคมกันบ้างนะ หวยออก ห้าเก้าสี่ กับ หนึ่งสี่ นะคะ งวดนี้วิ่งเก้าเข้าวิ่งสี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย และสองตัวให้ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง มานะคะ ลูกค้าให้ สี่หนึ่ง มาเข้าข้างล่างนะคะ และในฝั่งขวานะคะ ก็เด็ดคัดคัดมาเด็ดๆเนี่ยก็วิ่งสี่นะคะ ลูกค้า และสองตัว สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะ งวดนี้เข้าเป้าเลยนะคะอาจารย์ อ่า แล้วค่อยๆย้อนกลับไปนะคะ อันนี้งวด สิบหก กรกฎาคมนะคะ งวดนี้เขาให้เข้าวิ่งเฉพาะเลขสี่นะคะ ลูกค้า อ่า ก็ต้องมีแบบเข้าเยอะเข้าน้อยเป็นเรื่องปกตินะ แต่ว่าเราก็ต้องลองตามดูนะคะ แต่ฝั่งขวาเนี่ยเขาให้เลขห้าเข้าข้างบนเข้าข้างล่างนะ แอดมินลืมวงนะ แล้วก็มี ห้าศูนย์ ข้างบนนะคะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ข้างบนก็เข้านะคะ ยังไงเราตามเนี่ยเราตามทั้งสองฝั่งเลยเนาะ อ่ะแล้วเรามาต่อกันที่งวดหนึ่งกรกฎาคมนะคะงวดนี้เข้าสวยเลยนะเข้าวิ่งหกกับหกหนึ่งนะคะแล้วก็เข้าวิ่งเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยนะคะแล้วก็คัดมาเด็ดๆเนี่ยก็คือหกแล้วก็หกหนึ่งด้วยนะคะลูกค้าเข้าสวยขนาดนี้ต้องตามแล้วนะ อ่าแล้วมางวดสิบหกมิถุนายนนะคะหวยออกแปดศูนย์เจ็ดกับเก้าสองนะคะงวดนี้เนี่ยเข้าวิ่งเจ็ดเข้าวิ่งเก้านะคะสองตัวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดข้างบนและสองตัวล่างเก้าสองตรงๆเลยนะคะเก้าสองตรงๆเลยนะโอ้งวดนี้เข้าบนเข้าล่างสวยงามเลยนะคะเนี่ย สิบหกมิถุนายน อืม อ่าแล้วในหน้าฝั่งขวานะคะก็มีเข้าแปด เข้าเจ็ดนะคะวิ่งเจ็ดแล้วก็สองตัวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอีกด้วยนะคะก็เข้าทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะงวดนี้ อ่าแล้วเราก็มาต่อกันในงวดหนึ่งมิถุนายนนะคะงวดนี้เนี่ยเข้าวิ่งหกกับวิ่งเก้านะคะลูกค้าข้างบนและสองตัวเก้าหกหกเก้านะคะ ก็เข้าสวยนะคะ อ่าต่อกันงวดสิบหกพฤษภาคมนะคะงวดนี้เนี่ยหวยออกศูนย์หนึ่งสองกับศูนย์หกเนาะเข้าศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเลยแล้วก็สองตัวดึงศูนย์หกข้างล่างนะคะแถมเข้าวิ่งหกด้วยนะคะส่วนในฝั่งขวาของงวดสิบหกพฤษภาคมเนี่ยก็เข้าวิ่งหกกับศูนย์เนอะเขาดึงมาทั้งสองตัวเลยแล้วก็สองตัวศูนย์หกหกศูนย์ข้างล่างนะคะลูกค้า สวยๆเลยต่อกันที่งวดของสองพฤษภาคมนะคะติดๆกันเลยนะงวดนี้เนี่ยหวยออกหกสี่สองกับศูนย์เก้า สองตัวเข้าสองกับสี่วิ่งนะคะแล้วก็เข้าสองสี่สี่สองข้างบนด้วยนะคะ อ่าแล้วเราก็มาต่อกันงวดสิบหกเมษายนบ้างนะคะหวยออกเก้าหนึ่งเก้ากับห้าแปดนะอันนี้เข้าวิ่งแปดข้างล่างและสองตัวห้าแปดเข้าข้างล่างตรงๆเลยนะคะและในฝั่งขวาของนิมิตขันน้ำมนต์เนี่ยก็เข้าวิ่งห้าข้างล่างเช่นเดียวกันและดึงห้าแปดมาก็เข้าสองตัวข้างล่างตรงๆเช่นเดียวกันนะคะ อ่า ต่อกันนะคะย้อนกลับไปที่งวดหนึ่งเมษายนนะคะก็วิ่ง หนึ่งกับวิ่งแปดนะคะอันนี้ฝั่งขวาเนาะแล้วก็เข้าบนเนี่ยหนึ่งแปดข้างล่างหนึ่งศูนย์ตรงๆนะคะเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะคะตอนนี้เนาะ อ่าแล้วย้อนกลับไปอีกนะคะงวดสิบหกมีนาคมหวยออกแปดหกเจ็ดกับศูนย์สามงวดนี้เข้าหกแล้วก็หกเจ็ดสองตัวบนตรงๆนะคะ หกเจ็ดสองตัวบนตรงๆย้อนกลับไปอีกงวดสิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะคะห้าเก้าเจ็ด สามตัววิ่งเข้าทั้งสามตัวสองตัวห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าเจ็ดข้างล่างตรงๆนะคะแล้วก็สองตัวเก้าเจ็ดข้างบนตรงๆนะคะและในส่วนของฝั่งขวาที่อาจารย์เขาคัดมานะวิ่งเจ็ดบนล่างเลยนะแล้วก็วิ่งเก้าข้างบนสองตัวเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็เข้านะคะสำหรับนิมิตขันน้ำมนต์คำชะโนดฝั่งขวานะ ไหนย้อนกลับไปอีกสักงวดหนึ่งกุมภาพันธ์นะคะยังเข้าอยู่เลยวิ่งสามทั้งบนทั้งล่างเลยนะแล้วก็สองตัวสามศูนย์ข้าง ข้างล่างนะคะเข้าตรงๆเลยนะคะ อ่ะและนอกจากนิมิตขันน้ำมนต์คำชะโนดที่น่าติดตามในหนังสือคำชะโนดเล่มนี้ก็ยังมีใบคำชะโนดใบสีเขียวแผ่นนี้ ที่ตอนนี้ลูกค้าหากันเยอะมากเลยนะคะ ก็อยู่ในเล่มนี้ด้วยนะ แถมแจกฟรีไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะ แจกฟรีอยู่ในหนังสือเล่มคำชะโนด ยี่สิบบาทเล่มนี้เลยนะ ก็เล่มนี้เนี่ยแผ่นนี้ก็เข้าค่อนข้างบ่อยอย่างอันเนี้ยแอดมินเอางวด สิบหก สิงหาคมมาให้ดูเนาะ ก็เข้า สาม ข้างบนนะคะ แล้วก็ สอง ตัว แปดสาม ตรงๆเลยนะคะ เวลาลูกค้าซื้อไปเนี่ย อย่าลืมตามคอลัมน์ที่แอดมินแนะนำเนาะ ก็มีโอกาสถูกหวยเยอะขึ้นนะ ก็จบกันไปเรียบร้อยนะคะ สำหรับสถิติขันน้ำมนต์ นิมิตขันน้ำมนต์คำชะโนดนะคะ ก็เป็นไงบ้างคะ ชื่นชอบแบบนี้ไหม ถ้าชอบแบบนี้ก็กดไลค์ให้แอดมิน กดแชร์ให้แอดมิน กดติดตามด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยสั่งซื้อได้ในเว็บเลยนะคะ ตามสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะ แล้วเข้าไปสั่งซื้อทำรายการสำเร็จเลย แอดมินจะส่งวันต่อไปนะคะ ลูกค้า ไม่ต้องห่วงนะ ได้ของเร็วแน่นอน แล้วก็ ถ้าชอบหรือว่าอยากให้ดูอยากให้ทำเอ่อสถิติของเล่มไหนอีกหรือยังไงเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาอ่านทุกคอมเมนต์เลยเนาะ โอเคก็ยังไงเดี๋ยวตามต่อกันนะคะ งวดนี้เหลือเวลาอีกหลายวันในการไปหาซื้อลอตเตอรี่ตัวเลขที่เราต้องการเนอะ ก็ซื้อหนังสือจากร้าน Lotto234 ไป ไปดูให้เรียบร้อย คัดเลข แล้วก็รีบไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวลอตเตอรี่หมดนะ โอเค ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ดึงใบไหนถูก ดึงใบไหนถูกนะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ